ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ออดิโอโนเวล บทที่ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ปกป้องพวกพ้อง ที่พวกเขาอนุมานนั้นถูกจริงๆสตรีงามเช่นนี้จะเป็นภรรยาของไอ้ผู้ชายพิการสองข้างแม้แต่ใบหน้าก็ไม่กล้าโผล่ได้อย่างไร ที่แท้ผู้ชายคนนั้นก็ชิงตัวนางมานี่เอง ตำแหน่งข้างหน้าต่างอีกทางหนึ่งคุณชายสูงศักดิ์ผู้หนึ่งนำลูกท่านหลานเธอสองสามคนมาอย่างขึงขังล้อมพวกเขาทันที อายุอานามคุณชายสูงศักดิ์ไม่มากประมาณสิบกว่าปีสวมชุดแพรสีม่วงทั้งตัวตรงเอวห้อยหยกขาวหน้าตาพอไปวัดไปวาเพียงขณะที่ดวงตาทั้งสองนั้นมองกู้ชูหนวนนั้นลอกแลกทั้งยังมีความละโมบอีกบางส่วน ครั้นเขามาก็จ้องพวกของเย่จิงหานอย่างโมโหโกรธาเอ่ยตำหนิไอ้พิการมาจากไหนกลางวันแสกๆกลับกล้าใช้กำลังหน่วงเหนี่ยวอิสระของผู้อื่นเจ้าคิดว่าเป็นท่านอ๋องเทพสงครามหรือคิดกระทำสิ่งใดก็กระทำ บรรยากาศเย็นลงบางส่วนฮวบฮาบ ฝีเท้าชิงเฟิงขยับก็หมายกำจัดพวกเขา เย่จิงหานยิ้มเหมือนไม่ยิ้มอหากข้าก็คือเทพสงครามเล่า เจ้าคือเทพสงครามฮ่าฮ่าเจ้าเนี่ยนะเจ้าคิดว่าเจ้าสวมหน้ากากนั่งรถเข็นก็คือเทพสงครามหรือหากเจ้าคือเทพสงครามข้าก็เป็นเง็กเซียนฮ่องเต้แล้วแม่นางเจ้าไม่ต้องกลัว อดีตท่านปู่ของข้าเป็นถึงขุนนางใหญ่ขั้นหนึ่งของราชสำนักเวลานี้บิดาข้าก็คือเจ้ากรมพิธีการข้าชื่อเซินหยุนลี่ข้าจะปกป้องเจ้า กู้ชูหนวนเบ้ปาก หน่อมแนมที่ไหนเนี่ยแย่งกันตายหรือ เซินหยุนลี่เห็นกู้ชูหนวนไม่เอ่ยปากนึกว่าวาจาตนได้ผล ยิ่งคิดอยากแสดงอำนาจและบารมีของตัวต่อหน้ากู้ชูหนวน ด้วยเหตุนี้ท่าทีที่เขามองเย่จิงหานจึงแย่ลงทุกที ไอ้พิการสมควรตายสองขาก็เดี้ยงแล้วยังมีหน้าออกมาฉุดหญิงชาวบ้านอีก บิดาข้าคือเจ้ากรมพิธีการของราชสำนัก หากยังรู้จักคิดก็รีบคุกเข่าลงขอร้องให้แม่นางท่านนี้อภัยให้เจ้าเสียดีๆหาไม่แล้วข้ารับรองว่าข้าจะให้บิดาข้าฆ่าเจ้าแน่ บังอาจจิตสังหารชิงเฟิงแวบผ่าน ลูกผู้รากมากดีมาจากไหนถึงกลับกล้ากล่าววาจาเช่นนี้กับท่านอ๋อง ไม่รอให้ชิงเฟิงลงมือกู้ชูหนวนก็ซัดไปแล้วฉาดหนึ่งอย่างหนักเสียงตบดังกังวานตามด้วยการตะคอกของนางก็ดังแจ๋วขึ้นมาแล้ว เจ้าสิพิการกล้าด่าเขาอีกคำ ระวังข้าจะตบให้ฟันสุนัขเจ้าหมดปาก เซินหยุนลี่ถูกตบงงงัน เขาออกหน้าให้นางใหญ่กลับถูกตบละเนี่ย น้ำค้างแข็งเย็นเยียบในดวงตาเย่จิงหายไปอยู่มากมองกู้ชูหนวนที่เดือดจัดทั้งยังมีรอยยิ้มอีกนิดๆไม่ลงมือสังหารเซินหยุนลี่อย่างผิดปกติ แม่นางเจ้าตบผิดคนใช่ไหมเซินหยุนลี่อึกอึกอักอัก เอ่ย ที่จะตบก็เจ้านั่นแหละ คุณชายสูงศักดิ์ข้างกายเซินหยุนลี่ต่างฮึดฮัดแทนเขาแต่งละคนข่มขวัญด้วยศักดา เจ้ารู้ไหมว่าเขาเป็นใครเขาเป็นถึงบุตรชายเพียงคนเดียวของเจ้ากรมพิธีการ เจ้ากรมพิธีการยังเป็นคนโปรดขององค์ฮ่องเต้ ในเมื่อเจ้ากล้าตบคุณชายเซินเจ้ารู้หรือไม่ว่าการตบเขาเท่ากับตบคนโปรดข้างกายองค์ฮ่องเต้ กู้ชูหนวนไม่ยี่ระ ขนาดองค์หญิงนางยังกล้าตบยิ่งไม่ต้องพูดถึงบุตรชายของเจ้ากรมเล็กๆถ้าวันนี้เจ้าขอขมาชดเชยคุณชายเสินดีๆแล้วปรนนิบัติคุณชายเสินสักสองสามปีบางทีคุณชายเสินอาจปล่อยเจ้าไม่เช่นนั้นทั้งบ้านเจ้าต้องพบกับหายนะ เซินหยุนลี่ชอบใจวาจาเหล่านี้ใบหน้ายังจงใจเอ่ยด้วยโทสะพูดเพ้อเจ้ออะไร แม่นางผู้นี้ตบข้า ต้องเพราะข้าทำสิ่งใดไม่ดีแน่ข้าควรแก้ไขจึงจะถูก ชะงักครู่หนึ่งเซินหยุนลี่กล่าวสืบต่อแม่นางท่านกำลังโทษที่ข้าไม่สั่งสอนไอ้พิการนี่ดีๆใช่ไหม ดังนั้นจึง เพีย ยังไม่สิ้นเสียงใบหน้าเขาก็รับอีกฝ่ามือ เซินหยุนลี่ตะลึงงัน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่ สองร้อยเจ็ดสิบสอง ที่จัดประมูลเฟิงเซียง แม่นางใหญ่เจ้าจึงตบข้า เขาไม่ใช่ไอ้พิการกู้ชูหนวนกล่าวจริงจัง ประการแรกนางรังแกย่างจีไหนด่าว่าเขาเป็นพิการได้แต่กลับไม่ชอบให้คนอื่นรังแกด่าทอลบหลู่เขา ประการที่สองนางกำลังช่วยเขาอยู่ไอ้พิการสมควรตายคำเดียวของเขาเท่ากับก้าวเข้าประตูผีแล้วข้างหนึ่งเย่จิงหานโบกมือก็ทำให้พวกเขาหายไปจากพระนครทั้งตระกูลกระทั่งหายไปจากโลกนี้ได้แล้วจะเจ้าเป็นอะไรกับเขากันแน่เซินหยุนลี่เขาอย่างไรก็รู้ว่าความสัมพันธ์พวกเขาไม่ธรรมดา เขาเป็นเด็กที่ได้รับการเอาใจมากที่สุดในบ้านขอเพียงเขาต้องการพ่อแม่ย่อมขบคิดประเคนมาอยู่ตรงหน้าเขา แต่เล็กจนโตเขาถูกตีเมื่อไรเวลานี้กลับถูกหญิงแปลกหน้าตบ เซินหยุนลี่ถุยเลือดในปากเปลี่ยนอารมณ์เอาใจเมื่อครู่เอ่ยเตือนด้วยใบหน้าเย็นเจ้ารู้หรือไม่ว่าที่นี่ที่ไหน รู้สิร้านอาหาร นี่เป็นถิ่นของข้าท้องถนนทั้งพระนครล้วนเป็นถิ่นของข้าขอเพียงข้าต้องการให้เจ้าตายแม้เทพสงครามอยู่ที่นี่ก็ต้องไว้หน้าข้าหลายส่วน ทันใดนั้นกู้ชูหนวนก็หัวเราะครั้นนางแย้มยิ้มอบอุ่นดุจตะวันฉายหลอมละลายทุกสิ่งในบัดดลกอบกับโฉมหน้าเป็นหนึ่งของนาง คนจำนวนมากในที่นี้คงถูกนางทำให้ลุ่มหลง กู้ชูหนวนหันไปบ้วยปากกับเย่จิงหานดวงตานำพากระเซ้าเย้าแย่ ราวกับกำลังถามเย่จิงหานเขาไว้หน้าเขาจริงหรือ นาทีที่เย่จิงหานสบตากับความกระเซ้าในดวงตานางก็ราวกับผู้คนรอบข้างอยู่คนละโลกไม่เกี่ยวกับเขา ข้าจะให้โอกาสเจ้าเป็นครั้งสุดท้ายขอเพียงเข้าคุกเขาโขกหัวให้ข้าสามครั้งยินยอมเป็นอนุข้าข้าก็จะละเว้นเจ้าครั้งนี้ อนุเฮ้อพระชายานางยังไม่เป็นแต่จะไปเป็นอนุ ถูกต้องถ้าเจ้าปรนนิบัติข้าได้ดีบางทีข้าอาจพิจารณายกฐานะเจ้าขึ้นมา เจ้าปากมากไปแล้ว ว่าแล้วกู้ชูหนวนก็จับพาดหลังทุ่มๆเขาออกไปนอกหน้าต่าง โอ้ยเจ็บจะตายอยู่แล้ว เจ้ามันผู้หญิงแพทยาข้าถูกใจเจ้าเป็นบุญของเจ้า เจ้ากลับยังกล้าทำร้ายข้าข้า เพีย วาจาเซินหยุนลี่ยังไม่สิ้นใบหน้าก็รับเข้าอีกฉาดฝ่ามือนี้แรงนักตบจนเขาลอยปลิวออกไปพลิกตัวหมุนหลายตลบกลางอากาศสุดท้ายก็ตกอยู่บนพื้นแรงหนึ่งชีวิตหายไปครึ่งในพริบตา บังอาจพวกเจ้ากล้าตบคุณชายเซินเด็กๆซ้อมพวกมันให้หนัก ปังปังปัง ลูกท่านหลานเธอเหล่านั้นรวมไปถึงองครักษ์ต่างถูกโยนออกนอกหน้าต่าง แต่ละคนกอดแขนขาร้องโอดโอย กู้ชูหนวนส่ายหน้า ผู้ชายปัญญาน้อยนางให้โอกาสแล้วนะ แต่เขากลับรนหาที่ตายแล้วยังหาเรื่องเย่จิงหานอีก กู้ชูหนวนนึกว่าด้วยอารมณ์ของเย่จิงหานต้องเอาชีวิตเขาแน่ คิดไม่ถึงว่าเย่จิงหานเพียงให้พวกเขาไสหัวไปเท่านั้นมิได้ชักดาบกับเขา นางตะลึงงันอยู่บ้างเป็นเมื่อไรที่เย่จิงหานว่าง่ายขนาดนั้น ไม่นานประโยคหนึ่งของเย่จิงหานก็มาแบบเย็นยะเยือกดูเหมือนเจ้ากรมพิธีการจะอยู่ตำแหน่งนี้มาหลายปีแล้ว ในเมื่อหลายปีกลับไร้ผลงานหรือควรกลับบ้านใช้ชีวิตบั้นปลายแล้ว ขอรับชิงเฟิงจะไปจัดการบัดเดี๋ยวนี้ กู้ชูหนวนส่ายหน้าอีกครั้ง จริงสินะนางไร้เดียงสามากเกินไปจิตใจเย่จิงหานกับแคบเหมือนที่แล้วมา ไม่ชักดาบกับเขาเพียงเพราะเขาไม่ควรค่าพอเท่านั้น นอกหน้าต่างผู้คนจับกลุ่มกันเดินไปทางที่จัดการประมูลเฟิงเซียงอีกทั้งที่เข้าไปหากมิใช่เศรษฐีก็เป็นผู้สูงศักดิ์กู้ชูหนวนเอ่ยอย่างงุนงง ทำไมคนมากมายถึงไปที่จัดประมูลเฟิงเซียหรือว่ามีประมูลของล้ำค่าอะไร ชิงเฟิงตอบตามจริงที่จัดประมูลเฟิงเซียงเป็นที่จัดประมูลของพระนครของที่ประมูลจากในนั้นแต่ละอย่างล้วนเป็นของชั้นเลิศของโลก การค้าพวกเขาดีมากมาตลอด แต่ได้ยินว่าวันนี้จะมีของสำคัญสิ่งหนึ่งจะประมูล ดังนั้นคนที่ไปจึงยิ่งมาก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ออดิโอโนเวล บทที่ สองร้อยเจ็ดสิบสาม หอหนึ่งในล่า ที่จัดประมูล กู้ชูหนวนเกิดความสนใจขึ้นบางส่วน หลังจากข้ามมิติมาโลกนี้แล้วนางยังไม่เคยไปที่จัดประมูลเลย นางกึ่งยองกับพริบในตางามใสดุจหินอัคนียิ้มเป็นจันเสี้ยวท่านอ๋องหรือท่านพาข้าไปเปิดหูเปิดตาหน่อย ข้าก็ไม่เคยไปที่จัดประมูลเฟิงเซียง หา ที่จัดประมูลใหญ่ขนาดนี้เขายังไม่เคยไป เช่นนั้นเราก็ไปเปิดหูเปิดตาด้วยกันเถอะ ว่าแล้วกู้ชูหนวนก็เข็นรถด้วยตัวเองไปทางที่จัดประมูลเฟิงเซียง ที่จัดประมูลผู้คนพลุกพล่านแต่กลับไม่หมายถึงเข้าไปได้ทุกคนผู้ที่อยากเข้าไปต้องจ่าย หนึ่งพัน ตำลึง กู้ชูหนวนและคนอื่นๆจ่ายเงินแล้วเข้าที่จัดประมูลแต่กลับไม่มีสิทธิ์เข้าห้องส่วนตัว ชิงเฟิงอยากเผยฐานะกู้ชูหนวนห้ามไว้ หากต้องอาศัยฐานะไปหมดก็ไม่สนุกแล้วที่นั่งธรรมดาก็ไม่เลวคนเยอะคึกคัก ชิงเฟิงไม่กล้าตอบกลับแต่ไหนมาท่านอ๋องไม่ชอบสถานที่ที่มีคนมากคึกคัก ดังนั้นถึงท่านอ๋องจะสูงส่งเป็นถึงเทพสงคราม แต่ที่เคยพบท่านอ๋องกลับมีไม่กี่คน ที่นั่งธรรมดาของที่จัดประมูลคนมากเป็นภูเขาเลาการวมกระจุกมากเกินไปเขากลัวท่านอ๋องจะไม่คุ้นเคย เย่จิงหานสงบนิ่งเห็นเป็นปกติเพียงเอ่ยเรียบประโยคหนึ่งตรงนี้แล้วกัน ขอรับ ที่จัดประมูลทั้งหมดมีสามชั้น ชั้นแรกเป็นที่นั่งธรรมดาชั้นที่สองเป็นที่นั่งส่วนตัวชั้นที่สามเห็นว่าไม่มีคนขึ้นไปได้ไม่มีผู้ใดรู้ว่าชั้นที่สามเป็นอย่างไร แท่นประมูลจัดอยู่ด้านหน้าตรงกลางของชั้นหนึ่งหากมองจากห้องส่วนตัวชั้นบนจะสามารถเห็นทุกอย่างบนแท่นประมูลได้อย่างชัดเจน แต่ที่นั่งธรรมดาชั้นหนึ่งกลับต้องคอยืดคอยาว ตาแหลมคมของกู้ชูหนวนพบกว่ากู้เฉิงเซี่ยงกู้ชูหยุนและอ๋องเจ๋อก็มาด้วย นอกจากพวกเขายังมีซ่างกวนชู กู้เฉิงเซี่ยงอยู่ที่นั่งธรรมดาชั้นหนึ่งอ๋องเจ๋อกับซ่างกวนชูกลับอยู่ห้องส่วนตัวชั้นสองหากพวกเขาแค่ผ่านมาโดยบังเอิญเกรงว่านางก็ไม่เห็นเช่นกัน ได้ยินว่าที่ประมูลครั้งนี้มียาบำรุงโลหิตขั้นสองด้วย ไม่ว่าได้นับบาดเจ็บสาหัสแค่ไหน ขอเพียงกินลงไปก็จะฟื้นคืนทันที มิเพียงเท่านั้น เห็นว่ามีไข่มุกอุ่นจิตด้วยนะไข่มุกอุ่นจิตเป็นโอสถศักดิ์สิทธิ์รักษาแผลชั้นเลิศ ใต้ล่านี้มีเพียงสองเม็ดเม็ดหนึ่งอยู่ในมือฮองเฮาแคว้นชูอีกเม็ดอยู่ในมืออาจารย์ใหญ่ราชวิทยาลัยแต่ก่อนอาจารย์ใหญ่จะถูกทำร้ายได้มอบไข่มุกอุ่นจิตให้เย่เฟิงที่เป็นฆาตกรฆ่าคนแล้วแค่ไม่รู้ว่าอย่างไรถึงตกมาอยู่ในมือของที่จัดประมูลเฟิงเซียง เจ้าก็กล่าวว่าเย่เฟิงเป็นฆาตกรฆ่าคนแล้วบางทีเย่เฟิงอาจจงใจเรียกร้องความสนใจของอาจารย์ใหญ่หลอกเอาไข่มุกอุ่นจิตแล้วเอามันมาขายสังหารอาจารย์ใหญ่ก็เป็นได้ นี่ไม่น่าเป็นไปได้กระมังข่าวลือมิใช่ว่าเย่เฟิงไม่ใช่ฆาตกรหรือ ข่าวลือหาใช่ความจริงไม่ค่าว่านะเย่เฟิงนั่นต้องไม่ใช่คนดีอะไรแน่ กู้ชูหนวนฟังการวิพากษ์วิจารณ์พวกเขาแล้วสีหน้าขรึมไปทีละน้อย โป๊กโป๊ก เสียงเคาะดังขึ้นระลอกหนึ่งประกาศว่าการประมูลเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ ดารุณีรูปโฉมงดงามคนหนึ่งบิดย่างเท้าอันน่าลุ่มหลงขึ้นมาช้าๆยิ้มหวานพราวเสน่ห์ ขอต้อนรับทุกท่านร่วมงานประมูลเฟิงเซียงข้าคือเสี่ยวลู่วันนี้ข้าจะเป็นผู้ดำเนินการประมูลในครั้งนี้ มือที่กู้ชูหนวนถือจอกกระตุก การเปิดงานนี้ยายจึงคล้ายพิธีกรในยุคปัจจุบันนัก หูนางหลอนหรือ กฎของงานประมูลเฟิงเซียงทุกท่านคงทราบดีอยู่แล้ว อย่างแรกไม่ว่าประมูลสินค้าไหนผู้ให้ราคาสูงจะได้ไปครอบครองอย่างที่สองแขกที่ประมูลได้ไปงานประมูลเฟิงเซียงเราจะคุ้มกันส่งตลอดทางกระทั่งพวกท่านถึงจุดหมายปลายทาง กู้ชูหนวนเอียงศีรษะงานประมูลเฟิงเซียงนี้เป็นมาอย่างไรกันถึงกับกล้าอดอ้างว่าจะคุ้มกันแขกกลับอย่างปลอดภัยเองถ้าระหว่างทางคุ้มครองไม่รัดกุมถูกปล้นไปละ ชิงเฟิงกล่าวเจ้าของเบื้องหลังงานประมูลเฟิงเซียงก็คือเจ้าของหอหนึ่งในล่าขอรับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่สองร้อยเจ็ดสิบสี่ย่าจือเยียน หอหนึ่งในล่า นี่องค์กรอะไรอีกทำไมไม่เคยได้ยินมาก่อนความทรงจำในสมองก็ไม่มีที่เกี่ยวกับหอหนึ่งในล่าเลย ผู้คนร่ำลือหนึ่งสำนักหนึ่งหอผีเทพก็กลุ่มที่ว่าหนึ่งสำนักหนึ่งหอนั้น ก็คือสำนักรู้ฟ้าและหอหนึ่งในล่าข่าวสารที่พวกเขากุมอยู่ล้วนเป็นสุดยอดของใต้ล่ากล่าวได้ว่าขอเพียงพวกเขาต้องการสืบก็ไม่มีเรื่องใดที่สืบไม่ได้ขอรับ ชิงเฟิงไม่ได้บอกกู้ชูหนวนว่าเจ้าของสำนักรู้ฟ้าก็คือท่านอ๋อง เขายิ่งไม่กล้าเอ่ยว่าระยะนี้กำลังสืบเรื่องฐานะของพระชายาและอี้เฉินเฟยพบกับอุปสรรคมากมายคล้ายมีมือคู่หนึ่งท่ามกลางความไร้รูปลักษณ์ ตัดตอนเบาะแสของพวกเขาเสมอทำให้พวกเขาไม่มีความคืบหน้านี่เป็นเรื่องที่ไม่เคยมีมาก่อน กู้ชูหนวนเกี่ยวนิ้วว่ามาอย่างนี้ ความสามารถของที่จัดประมูลเฟิงเซียงแข็งแกร่งมาก จากปัจจุบันนี้ก็ใช่ขอรับไม่เคยมีผู้ใดกล้าก่อเรื่องที่จัดประมูลเฟิงเซียงมาก่อน แม้จะเป็นลูกหลานของตระกูลใหญ่ก็ยังไว้หน้าหลายส่วน เพราะทุกคนล้วนมีเรื่องสกปรกอยู่บ้างหากล่วงเกินที่จัดประมูลเฟิงเซียงก็เป็นไปได้มากว่าเรื่องเน่าเหม็นพวกเขาจะถูกเปิดโปงทันที ระหว่างการสนทนางานประมูลก็เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว ที่ประมูลครั้งนี้ก็คือหญ้าจือเยียนต้นหนึ่งแม้หญ้าจือเยียนเป็นเพียงสมุนไพรทั่วไปแต่กลับพบได้ยากยิ่ง อีกทั้งมีหญ้าจือเยียนโอกาสที่จะหลอมยาชะไขกระดูกก็จะเพิ่มขึ้นมากกว่าร้อยละแปดสิบมีประโยชน์สำหรับผู้ไม่มีวรยุทธ์อยากเกิดชีพจรยุทธ์หรือยอดฝีมือที่วรยุทธ์ชั้นยอดที่ไม่อาจบรรลุขั้นหนึ่งกับคนประเภทนี้บางทีห่างความสำเร็จเพียงแค่ขาดหญ้าจือเยียนเท่านั้น สายตาคนทั้งงานต่างตกตะลึงดวงตาแต่คนปรากฏความโลภณที่นั้นมีคนเท่าไรไร้วรยุทธ์ ทั้งมีคนเท่าไรที่มีพรสวรรค์เรียนยุทธ์สูงส่ง แต่กลับบรรลุยอดฝีมือยุทธขั้นหนึ่งไม่ได้ พวกเขาแทบอยากประมูลหญ้าจือเยียนให้ได้เสียตอนนี้ ราคาเริ่มต้นที่ สี่พัน ตำลึง ห้าพัน ตำลึง หกพัน ตำลึง หกพันห้าร้อย ตำลึง หกพันแปดร้อย ตำลึง ผู้คนจำนวนมากแย่งกันประมูลกู้ชูหนวนกลับไม่รู้ว่าการค้าประมูลจะดีเช่นนี้ นางเห็นกู้เฉิงเซี่ยงก็ยกป้ายเพิ่มราคาด้วย คาดว่าคงอยากประมูลหญ้าจือเยียนมอบให้กู้ชูหยุน อองเจอก็บอกราคาหลายครั้งเหมือนต้องได้หญ้าจือเยียนมาให้ได้ กู้ชูหนวนชูป้ายฉับพลัน หนึ่งหมื่นห้าพัน ตำลึง ทั้งงานประมูลเงียบโดยพลันคนจำนวนไม่น้อยมองทางกู้ชูหนวน กู้ชูหนวนมีใบหน้างามล่มเมืองนางไม่อยากเป็นที่ฮือฮามากเกินไปเวลานี้จึงสวมผ้าปิดหน้าบดบังโฉมหน้าทั้งหมดเผยเพียงในตาระยับเป็นประกาย แม้เป็นดังนั้นเรือนร่างนางที่ขยับเขยื้อนในตาดำขาวตัดชัดก็ยังคงดึงดูดคนจำนวนไม่น้อย กู้ชูหยุนชะงักท่านพ่อเหมือนจะเป็นน้องสามชูหนวน กู้เฉิงเซี่ยงดุเสียงเย็นนางไม่มีวรยุทธ์สักหน่อยประมูลหญ้าจือเยียนอะไรหรือว่านางคิดอาศัยเพียงหญ้าจือเยียนก็เปิดชีพจรยุทธ์สำเร็จเรียนยุทธ์แบบเปลืองแรงน้อยแต่ได้ผลงานมากหรือ บางทีอาจอาศัยเทพสงคราม นางก็สามารถหลอมยาสำเร็จเปิดชีพจรยุทธได้ ในดวงตากู้ชูหยุนแวบความริษยานิดหนึ่ง ริษยาความงามของนาง ริษยาที่นางแต่งกับชายที่กุมอำนาจอยู่ในมือ ส่วนนางกลับได้แต่ถูกบังคับให้แต่งกับเซียวอยู่เซวีนพวกคนเสเพล ที่นางชื่นชมคืออาจารย์สร้างกวนชัดๆเมื่อก่อนปรมาจารย์ขั้นสี่เคยจับชีพจรยุทธกับนางร่างกายนางเปิดชีพจรยุทธไม่ได้ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงการเข้าขั้นหนึ่ง ท่านพ่อวรยุทธ์ข้าเจอกับคอขวดย่าจือเยียนนี้สำคัญกับข้ายิ่งนัก หวังว่าท่านพ่อจะช่วยข้าประมูลมาให้ได้ กู้ชูหยุนกัดฟันขาวเอ่ยอย่างน้อยใจ สีหน้ากู้เฉิงเซี่ยงอ่อนลงทันทีเจ้าวางใจเถอะไม่ว่าอย่างไรข้าต้องประมูลย่าจือเยียนมาให้เจ้าให้ได้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่สองร้อยเจ็ดสิบห้านางจงใจเหยียบหัวข้า ในห้องส่วนตัวชั้นสองอ๋องเจ๋อทำหน้าท้องผูก วรยุทธ์เขาไม่ถือว่าดีแต่ก็ใกล้เข้าขั้นหนึ่งแล้วที่ขาดก็คือยาชะไขกระดูกที่สามารถเพิ่มตบะได้เขาต้องได้ยาจือเยียนมาให้ได้เพราะเขาต้องการอยู่เหนือเทพสงคราม แต่เวลานี้ มีคนชิงย่าจือเยียนกับเขาทั้งอีกฝ่ายยังเป็นกู้ชูหนวน ดวงตาริษยาทั้งคู่ของอ๋องเจ๋อ จับจ้องอยู่แต่ตัวเย่จิงหานที่อยู่ข้างกายกู้ชูหนวนเต็มไปด้วยความโกรธา ในห้องส่วนตัวอีกห้องหนึ่งของชั้นสององค์หญิงตังๆเดือดพลุกพล่าน กู้ชูหนวนอีกแล้ว นางคนนี้มีวิชาแยกร่างหรือไปที่ไหนเป็นต้องได้เจอนาง เพราะกระชากผ้าคลุมหน้าของนาง นางจึงถูกเสด็จอาตำหนิอย่างหนักแม้แต่ราชวิทยาลัยก็ถูกขับออก นางเป็นถึงองค์หญิงแต่กลับถูกขับออกจากราชวิทยาลัยนี่ไม่มีมาก่อนในประวัติศาสตร์ศักดิ์ศรีทั้งหมดสูญสิ้นหมดแล้ว เสี่ยวละวิสาวใช้องค์หญิงตังๆเอ่ยองค์หญิงกู้ชูหนวนไก่อ่อนนั่นไม่มีวรยุทธ์สักหน่อยเพคะ นางยื่นมือชิงย่าจือเยียนต้องรู้ว่าทรงหมายเพิ่มตบะเป็นแน่แท้ เราจะให้นางสมหวังไม่ได้นะเพคะ นั่นยังต้องพูดอีกหรือ นางรู้ว่าวรยุทธ์สู้ข้าไม่ได้ จึงอยากเหยียบอยู่บนหัวข้า ขณะที่องค์หญิงตังๆกล่าววาจานี้ในใจมีความละอายเล็กน้อย กู้ชูหนวนไร้วรยุทธ์นางก็ไม่มีวรยุทธ์แต่ครั้นทั้งสองที่ไร้วรยุทธ์อยู่ด้วยกันนางมักเป็นคนที่ถูกอัด ครั้งนี้ไม่ว่าอย่างไร นางต้องประมูลย่าจือเยียนมาให้จงได้หลอมยาชะไขกระดูกเปิดชีพจรยุทธ์ร่ำเรียนวรยุทธ์ให้ดีต่อไปจะได้ซ้อมกู้ชูหนวน เอาให้สาสมแก่ใจอย่างหนัก กู้เฉิงเซี่ยงชูป้ายบอกราคา หนึ่งหมื่นหกพัน ตำลึง อ๋องเจอเอ่ยเสียงเย็น สองหมื่น ตำลึง องค์หญิงตังตังสะดุ้ง เสด็จพี่เจอมาได้อย่างไรแล้วยังหมายตาย่าจือเยียนอีก หรือว่าเขาก็อยากบรรลุขั้น ขณะที่องค์หญิงตังตังคิดจะชูป้ายคิดไม่ถึงว่ากู้ชูหนวนจะเอ่ยเย็นมาประโยคอย่างแสนตำลึง ตึง เรือนร่างองค์หญิงตังๆเกือบเอียงกระเทเร่ แสนตำลึง กู้ชูหนวนบ้าไปแล้วหรือ ย่าจือเยียนต้นเดียวเปิดราคาที่แสนตำลึงนี่ราคาสูงเทียมฟ้าแล้วไหม ไม่เพียงองค์หญิงต่างๆที่ตะลึงงันทุกคนก็มองกู้ชูหนวนตรงที่นั่งธรรมดาอย่างตกตะลึงเช่นกัน นางผู้นี้มาจากไหนกันใหญ่จึงมือเติบเช่นนี้ ใครจะรู้หากไม่ใช่เพราะครอบครัวมีเงินมากเกินไปสมองก็ต้องมีปัญหาย่าจือเยียนต้นเดียวให้ราคาแสนตำลึงถุยๆยังไม่รู้ว่าจะหลอมยายาชะไขกระดูกได้หรือไม่เลย แต่ถึงจะหลอมยาได้ก็ไม่ต้องใช้ถึงแสนตำลึงกระมัง ก็นั่นนะสิช่างเถอะย่าจือเยียนแพงเกินไปข้าไม่มีเงินฟุ่มเฟือยเช่นนี้ เย่จิงหานดื่มชาอย่างสง่าสีหน้าไม่ยินดีไม่ทุกข์ดูอารมณ์ไม่ออก ทว่าชิงเฟิงกลับเตือนพระชายาเราเสนอราคา มิต้องเสนอมากเช่นนี้ในคราวเดียวพะยะค่ะ ของล้ำค่าหายากข้าพอใจ กู้ชูหนวนผิวปากกวาดตามกู้เฉิงเฉียงพ่อลูกรวมถึงห้องส่วนตัวชั้นบนหลายห้องมุมปากใส่ยะยิ้ม ชิงเฟิงปิดปากอย่างรู้ความ กู้ชูหยุนสีหน้าแย่เอ่ยอย่างน้อยใจท่านพ่อ สีหน้ากู้เฉิงเซี่ยงแย่ยิ่งกว่า เขาหรือไม่อยากประมูลยาจือเยียนแต่แสนตำลึงซื้อยาชะขายกระดูกได้ไม่เพียงเม็ดเดียวไม่คุ้มจริงๆเขาเอ่ยเรียบนี่เพิ่งเริ่มของดียังมีอีก ประเดี๋ยวมีที่เจ้าหมายตาข้าค่อยประมูลให้เจ้า แม้กู้ชูหยุนจะไม่พอใจแต่ก็ไม่สะดวกกล่าวอะไรอีกเพราะนางไม่มีเงินเก็บมากนักอยากประมูลอะไรยังต้องให้บิดานางประมูลให้ อ๋องเจอชูป้ายยังอยากเพิ่มราคาทว่าบ่าวรับใช้รีบเอ่ยท่านอ๋องแสนตำลึงแพงเกินไปแล้วพะยะค่ะงานชุมนุมแข่งขันบุญช่วงก่อนเราก็เสียให้พระชายาหารไปมาก เวลานี้ยังอยู่ในช่วงติดหนี้มิเช่นนั้นเราอย่าเอายาจือเยียนเลยยาที่เพิ่มตบะอีกประเดี๋ยวยังต้องมีพะยะค่ะ ไม่กล่าวถึงเรื่องนี้ยังดีครั้นกล่าวถึงความเดือดดาลของอ๋องเจ๋อก็ทะลักออกมา จวนอ๋องเจ๋อเสียไปแล้ว บ้านพักหลายหลังก็เสียไปแล้วเวลานี้แม้แต่ที่พักเขาก็ยังไม่มี ยังเป็นเสด็จแม่แลกสมบัติฝืนซื้อบ้านหลังน้อยให้อยู่อาศัยชั่วคราว ทั้งยังเสียเงินจำนวนมากอีกเขายังต้องยืมคนอื่นมามากจนบัดนี้ยังติดหนี้อยู่ อ๋องเจ๋อมองกู้ชูหนวนที่ยิ้มบางคาดหวังกับเย่จิงหานที่ไม่ยินดีไม่ทุกข์กัดฟันวางป้ายลง ช่างเถอะ ถึงจะซื้อยาจือเยียนก็ไม่แน่ว่าจะหลอมยาชะขายกระดูกได้รอต่อไปเถอะ พวกเขาทั้งสองอดใจได้แต่องค์หญิงต่างๆอดไม่ได้นางสู้ราคาสืบต่อหนึ่งแสนหนึ่งพันตำลึง หนึ่งแสนห้าหมื่นตำลึงกู้ชูหนวนเอ่ย หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันตำลึงอารมณ์โกรธองค์หญิงต่างๆแล่นขึ้นศีรษะ เสี่ยวละวิรีบกล่าวเตือนองค์หญิงหนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันตำลึงแพงไปแล้วนะเพคะไม่คุ้ม ไม่ได้ข้าจะให้นางได้สมใจไม่ได้ นางอยากได้สิ่งใดข้าก็จะแย่งสิ่งนั้น สองแสนตำลึง อึก องค์หญิงตังตังแทบกระอักเลือด ย่าจือเยียนหนึ่งต้นให้ราคาสองแสนตำลึงนางจงใจต่อกรกับนางแน่ นี่มิใช่เรื่องเงินแล้วแต่เป็นเรื่องหน้าตา ไม่ว่าเสี่ยวละวีจะห้ามปรามอย่างไรองค์หญิงตังๆก็ยังกัดฟันสองแสนหนึ่งพันตำลึง สามแสนตำลึงกู้ชูหนวนกล่าวเย็นเสมือนหนึ่งสามแสนตำลึงไม่คิดเป็นอะไรต่อนางมิปาน กู้ชูหนวน นางสารเลวองค์หญิงตังๆเลิกแขนเสื้อแทบอยากไปบีบคอนางเสียเดี๋ยวนี้ เสี่ยวละวิกอดต้นขานางไว้รีบเอ่ยองค์หญิงพระทัยเย็นหน่อยเพคะเทพสงครามยังอยู่ข้างนาง หากเวลานี้ท่านดาหน้าเข้าไปต้องถูกเทพสงครามตำหนิมาอีกแน่เพคะ แต่ องค์หญิงงานประมูลเพิ่งเริ่มขึ้นยังมีของดีอีกมากเพคะเราไม่จำเป็นคิดเล็กคิดน้อยย่าจือเยียนต้นเดียวกับนาง องค์หญิงตังๆสะบัดแขนเสื้อแล้วนั่งลงโมโหจนใช้มือพัดไม่หยุด เสี่ยวละวิเบาใจลงหน่อย แต่นาทีที่เงยหน้ากลับเห็นแววตาได้ใจของกู้ชูหนวนที่กระพริบมาทางพวกเขา ใจนางตึกตักทีหนึ่ง ตายแล้วผ้าม่านห้องส่วนตัวก็ลืมปิดที่นั่งธรรมดาเห็นทุกสิ่งในห้องส่วนตัว องค์หญิงตังๆเดือดพรุขึ้นอีกจริงๆหากไม่ใช่เพราะนางกอดต้นขานางไว้แน่นเกรงแต่องค์หญิงตังๆต้องมุ่งหน้าเข้าไปแล้ว ที่จัดประมูลเงียบกริบทุกคนต่างใช้สายตาโง่งั่งมองกู้ชูหนวน เสี่ยวลู่ผู้ดำเนินรายการของที่จัดประมูลกลับยิ้มกริ่มสายตาที่มองกู้ชูหนวนมีความสืบเสาะบางส่วนก่อนจากนั้นก็เป็นความอบอุ่นมากขึ้นอีกหลายส่วน ยังมีผู้ใดต้องการแข่งประมูลอีกหรือไม่หากไม่มีแล้วย่าจือเยียนต้นนี้ ก็จะเป็นของแขกผู้ทรงเกียรติหมายเลขยี่สิบแปด สามแสนตำลึงใครประมูลก็โง่แล้วรีบๆผ่านไปเถอะไม่รู้ว่าผู้ใดในที่นั่งธรรมดาตะโกนขึ้นทุกคนต่างตอบสนอง ผู้ดำเนินรายการเสี่ยวลู่หัวเราะเอ่ยสามแสนตำลึงครั้งที่หนึ่งสามแสนตำลึงครั้งที่สองสามแสนตำลึงครั้งที่สามตกลงยินดีกับแขกผู้ทรงเกียรติหมายเลขยี่สิบแปดได้รับย่าจือเยียน เสียงกลองดังขึ้นประกาศการประมูลชิ้นแรกเสร็จสิ้น สีหน้ากู้เฉิงเซี่ยงพ่อลูกแย่ สีหน้าอ๋องเจ๋อแย่ สีหน้าองค์หญิงตังตังแย่ สีหน้าชิงเฟิงก็แย่ มีเพียงสีหน้ากู้ชูหนวนที่มีรอยยิ้ม สินค้าประมูลชิ้นที่สองคือไข่มุกอุ่นจิตประสิทธิภาพของมันข้าคิดว่าคงไม่ต้องพูดมากแล้วกระมังราคาเริ่มต้นสามล้านตำลึง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพียงแค่หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe ของท่านก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับทางช่องในการทำคลิปใหม่ๆแล้วครับขอบคุณครับ